สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรครับ ขณะนี้นะครับท่านกำลังรับชม วิธีการเก็บกู้มันสำปะหลังของชาวไร่นะครับ เจ้านี้อาจจะสะดวกหน่อยนะครับ ฝนตกก็กู้ครับ ใช้ รถตักนะครับสองคันสามคันนะครับคันหนึ่งกลับบ้านแล้วนะครับ หัวมันใหญ่นะครับพันธุ์ที่เห็นนี้คือพันธุ์ห้วยบง เก้าสิบ นะครับ เป็นพันธุ์ที่ ที่ไร่ของเราก็ปลูกนะครับแต่ว่าของเรายัง ไม่ถึง อายุการเก็บเกี่ยวนะครับ ดูเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับวิธีการว่าทาง ไร่นี้ใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรนะครับที่อำนวยความสะดวก นะครับแล้วเราก็ไป ประดิษฐ์ตามนะครับ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูช็อตนี้ครับ เป็นวิธีการเอามันสำปะหลังลงนะครับ พี่ๆแม่ๆนะนะก็จะช่วยกันตัด ออกนะครับ อย่าลืมเด้อจาตุรงค์การเกษตรเด้อ แม่แม่เอ้ย <laughs>
เอาเท้าใส่แฉดีค่ะ ยิ่งเป็นประเด็นร้อนนี่นะคะแฉ นี่ยิ่งแฉ
คือทำงานก็สนุกไปด้วยคุยคุยกันเมื่องวะแม่
ฮะ
<laughs> คุยกันเมื่อคุยอย่าง
เพราะว่าเราเลือกแล้วมันไม่ได้นายก
ทำไมทำไม <laughs> อ๋อมันก็เป็นอย่างซี่ล่ะ
เป็นอย่างนี้
เห็นไหมครับ ช่องผมไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะครับแต่ขนาดคนอยู่ไร่อยู่นายังคุยเรื่องการเมืองครับเห็นไหมครับ <laughs> ประชาชนเขาไม่ได้โง่นะครับ
แม่ว่าอยู่ไรอยู่หน้าเบื่อ
ครับ เนี่ยครับเป็นผมก็พยายามจะไม่เจาะเรื่องการเมืองผมอยู่กับการเมืองแต่ผมไม่คุยเรื่องการเมืองนะครับ
ค่ะค่ะ
ผมคุยแต่เรื่องการเกษตรครับ <laughs>
ราคามาตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
มันสองบาทหกสิบตังค์นึงแม่
บาทหกสิบตังค์
นะครับนี่ประชาชนเขารู้เรื่องการเมืองนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่รู้นะครับเขาตามนี่นะครับ นี่แม่เขายกให้ดูแล้ว จตุรงค์การเกษตรเด้อ <laughs>
จาก
เหมือนกับมาอีกทำแม่มาอีกเดี๋ยวเสียวเปิดได้เบิ้ง
โอเค มาอยู่
เขาไปกดติดตามนะไปเบิ้งจากของ ผมสิมาผมสิมาตอนพักเที่ยงจะได้ให้เปิดหน้าให้เบิ้ง
จ้า
แต่มืออื่นสิกู้เพราะท่านนั่นแหละ
เห็นอยู่กับฝนมาตกกับกู้คือเก้าล่ะกับฝนตก
นะครับ เนี่ยครับก็คุยคุยเรื่องการเลือกตั้งนายกนะครับเสียดายคุณพิธานะครับ ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนนะครับแต่ว่าเป็นความรู้สึกของชาวบ้านที่เขาเลือกตั้งมาแล้วนะครับแต่ว่าทำไมไม่ให้สิทธิ์ในการ ให้เขาเป็นนะครับ ก็เป็นก็เป็นความรู้สึกของชาวบ้านนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ นะครับช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรก็ก็ไม่ได้อิงการเมืองในฝ่ายไหนนะครับเราเน้นทางด้าน การเกษตรเป็นหลักนะครับ
เป็นผลกระทบต่อ โอเมเกษตร
<laughs>
ประชากรผู้มีกระทบกระเทือนมากเลยในความรู้สึก
เออเออเออ
ก็ไม่ได้
เดี๋ยวสิให้สัมภาษณ์เป็นการส่วนตัว
มันก็อยากจะทำหาอยู่นั่นล่ะ เราก็หวังว่าเขาจะได้
เออ เนี่ยครับคุยกันสนุกสนานสัพเพเหระนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับเพราะว่า เรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องเกี่ยวพันกับชีวิตนะครับสินค้าเกษตรจะดีไม่ดีก็อยู่ที่รัฐบาลนี่แหละนะครับที่จะช่วยเขามันเป็นความรู้สึกของของชาวบ้านนะครับ
เราอยากจะเห็นการพัฒนาของบ้านเมืองที่มันไปในทิศทางใหม่ๆ
ครับ ครับอยากจะเห็นการพัฒนาครับชาวบ้านอยากเห็นการพัฒนา
ไม่อย่างนั้นเราจะเกิดมาทำไมถ้าเราไม่มีโอกาส
ครับ ครับนี่แหละครับนี่แหละครับ เตรียมเข้ามาเลยเด้อเดี๋ยวมือพักเที่ยงเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์
จ้า
<laughs> คลิปนี้อาจจะเรื่องการเมืองหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็รับฟังสิ่งที่หลากหลาย <laughs> นะครับ นี่ก็ อีกคันหนึ่งมาช่วยนะครับเดี๋ยวมันฝนตกอะครับ มันจืดได้พี่น้องเอ้ยมันบ่นั่นเลย เฮ็ดเฮ็ดกับเฮ็ดยากลำบากนะครับเดี๋ยวก็จะไปส่งโรงงาน จะไปส่งโรงงานครับ มันก็เร็วขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ยกขึ้นยกขึ้นยกยืดข้อฮอดบ่เนาะฮอดวะ เอายก เอาเทคำสั่งให้เทแล้ว ก็ชาวบ้านก็ดำรงชีวิตนะครับ ด้วยรายได้นะครับจาก สินค้าเกษตรอย่างนี้แหละครับ มันก็หมุนกันไปจุนเจือกันไปนะครับพอได้พึ่งพาอาศัย นะครับสินค้าเกษตร มันเกิดการจ้างงานนะครับ มันเกิดการจ้างงาน แล้วก็ ขนนก็จะเต็มแล้วนะครับ เป็นการกระจายรายได้นะครับ แรงงานก็จะมีรายได้ ทุกคนก็มีรายได้นะครับ เราก็ยิ้มออก ไม่งั้นเราก็จะไม่มีเงินมาซื้อสินค้านะครับ เอามันคือฟรีละบาทเนี่ย นะครับ ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ คลิปทางด้านการเกษตร สินค้าด้านการเกษตรนะครับ มีให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ เนี่ยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ